อะไรคือ KJ ทุกคน KJ คืออะไรอะ อะไรวะซาสึเกะเหรอวะ นี่ซาสึเกะกับนารูโตะปะเนี่ย
KJ
KJ แล้วมึงเต้นทำไม ที่เต้นคือไงอะ ไอ้เหี้ยหมัดอะไร ไอ้หมัดมันดูโคตรปลอมเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย KJ ที่บ้านเรา Roblox มีทุกอย่างจริงๆ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผม KJ อะไรคือ KJ ทุกคน KJ คืออะไรอะคิวจอยเหรอ มันคืออะไรวะ ลูกเพจเมนเยอะมากว่าไอ The Strongest มันจะปล่อย KJ KJ คือตัวที่ต้องแบบจ่ายเงิน donate มากที่สุด แล้วผมเห็นคน donate ล้าน Robux กูจะไปเอาตัวมันมาเล่นได้ยังไงก่อน แล้วตัวมันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย Stickman ที่โคตรโหดครับ ลองหาดูใน YouTube อ๋อตัวละครในอนิเมะ ลองดู YouTube จริงเหรอ มันเป็นไงวะ KJ คืออะไร ประวัติ KJ มีประวัติด้วย เป็นแอนิเมชันที่คนทำเล่นสู้กัน แต่โคตรจริงจังคนชอบแบบชอบตัวละคร KJ เลยใส่อ๋อ อันนี้ปะ <coughs> คืออะไรวะ อ๋อไปเหมือน stickman สู้ปะผมเคยเห็นอยู่มันมีช่วงหนึ่งที่มันจะเป็นแบบ stickman สู้ๆกันปะ ฮะคือมึงเป็น stickman มึงต้องขนาดนี้เลยหรือ ไม่ตายด้วย หลายตัวเหรอ แล้วมันย่อมาจากอะไรทุกคนมันต้องมีชื่อเต็มป่ะ KJ หรือ Q วะ Q Joy Q Joy ฆ่าเพื่อความสนุกยังไงเหรอ
近いというのか。構わぬ。好きなだけ近づいてこい。
เฮ้ย เข้ามาใกล้
ただし、
อย่างที่แกต้องการเลย อะไรก็ตาม
これが最後だ。
นี่คือครั้งสุดท้าย เฮีย โหคนทำแม่งต้องดูอนิเมะเยอะแน่เลย โอ้โหแม่งมีแบบอิมแพคมีแบบเป็นเฟรมแบบ
KJ 10の肩。
เฮ้ย ท่าที่20มันเอาจริงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแบบวันแมนเลยด้วยว่ะ
死ね。
คล้ายๆวันพันแมนคล้ายๆไอ้ไมฮีโร่เลยนะ
さあ、最後だ。
KJ の20の方。
มันแอคจังวะ
平然爆弾。
Atomic Bomb ทำดีกว่า7 บาปอีก ทำดีกว่า7 บาป เอ้ยยังไม่ตายอีกเลยมันยังสู้ไหวกัน
もう全員始末したと思っていたが。
ฉันคิดว่าฉันจำกัดแกไปหมดแล้วนะ อ๋อมีตัวใหม่มาด้วยคือแค่โทรศัพท์พังมันต้องสู้กันขนาดนี้เหรอวะ เฮีย จริงๆมันก็เท่นะผมก็อยากให้มีคนทำแอนิเมชันอย่างนี้แบบสู้บ้างก็ต้องคงเท่แน่ๆเลย
もうこんなものに価値などないな。
นี่มันไม่คุ้มค่าเลยนะ อุ้ย
何が起こったんだ。
เกิดอะไรขึ้นมันมีเนื้อเรื่องไหมทุกคนหรือไม่มี
また頭。
นั่นมันท่าใหม่ กับเวียง อ๋อมีเนื้อเรื่องนิดหน่อยอันนี้เป็นเนื้อเรื่องต่อจากการฆ่าตัวสีฟ้าถูกปะ
もううんざりだ。
กูเบื่อกับไอ้พวกนี้แล้ว โดนกับดักเหรอ เชโด
二人とも殺してやる。
เราจะฆ่าพวกแกสองคนทิ้งซะ อะไรเป็นโนหมูเหรอ เฮ้ย
その声は。
เสียงนั่นมัน เฮ้ย อะไรวะซาสึเกะเหรอวะ นี่ซาสึเกะกับนารูโตะปะเนี่ย
そうか、ついに姿を現したか。
แกเปิดเผยตัวเองแล้วสินะ
ステルス、
สเตล
そして、キング。
กับคิง
あの電話の数々とは。
We know there's no point in dragging this out, so let's end it in the next blow.
มาจบในมาสุดท้ายดีกว่ามันเหมือนอะไรสักอย่างวะทุกคนใช่ป่ะมันเหมือนการ์ตูนเรื่องอะไรมันคุ้นจังวะ
やけに
We're not cocky. We're confident.
เชี่ย
向かってこい。
เราไม่ได้แบบขี้ขลาดมั่วซั่วหรือแบบขี้โม้แต่เรามั่นใจเชโด
時々あの日を経験していなかったら
บางทีฉันก็จินตนาการอยู่ว่าวันนี้
俺は今どうなってたか考えることがあるんだ。
ถ้าวันนั้นไม่ได้เกิดขึ้น
でももうそんなことは
แต่ มันไม่สำคัญอีกแล้ว
なぜならば
เพราะว่า
これで終わりだからだ。
มันจบแล้ว
KJ
KJ แล้วมึงเต้นทำไม
28
พี่
厳重な作品。
Surprise!
なんだ
ฮะอะไร วะ
It took a while, but we were finally able to get you that gift.
俺の電話を壊したのは俺に新しいのをくれるため。
เอาให้มือถือใหม่
The new and improved Phone 3.0.
俺のデータはどうなんだ。何でもいいから用意するんだ。
อ๋อโดนหลอกเหรอ แม่งมันทำดีจังวะคือสรุปทั้งหมดคือทำโทรศัพท์พังถูกปะแค่นั้นแล้วมันใช่ Stickman ไหมผมจำได้ว่ามันมี Stickman เว้ยใช่ปะ Stickman แอนิเมชันมันอันเดียวกันปะมันคนละอันใช่ไหมอ๋อคนละตัวเหรอทำไมมันถึงบูมขนาดนั้นวะอ๋อเพราะ map ไซตามะเอาไปทำก็เลยดังงี้ปะ อ๋อคือคนทำให้ดังก็คือคนทำ map ไซตามะถูกปะ ไอเชียนี่แม่งนารูโตะซาสึเกะชัดๆเลย เนี่ยไอการต่อยแล้วแบบซูมเข้าซูมอย่างเงี้ยแม่งโคตรนารูโตะ นี่แยกร่างแบบโอ้โหโคตรใช่เฮียนารูโตะชัด โอ้โหโคตรใช่แม่งก๊อปปี้เพะคือแต่คือตอนนี้ผมสงสัยนะว่าและเราสามารถมี KJ ใน map อื่นได้ไหม KJ แม่ครับผมอยากได้ KJ ครับนี่ไง KJ ที่บ้านเรา <laughs> มีด้วยเหรอ KJ ที่บ้านเราไอ้เหี้ยโอ้ยมีจริงด้วยว่ะแล้วคือไงอะแล้วเฮียหมัดอะไร <laughs> เฮียหมัดมันดูโคตรปลอมอ๋อไหนเขาลองท่าดิกดท่าหนึ่ง
なぜならば
ลาเวท
これで終わりだからだ。
อุ้ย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 
KJ
อุ้ยอุ้ยท่าสองสวิปสวป
厳重な作品。
ท่าสามพอเทโดรูน อะไรวะเนี่ยอ๋อมี KJ กับสเตลโรบอกมีทุกอย่างจริงๆ คือทำไม map มันดูมันแข็งจังเลย KJ บ้านกูนี่มันแข็งจัดเลยว่ะเดี๋ยวขอเราดู ulti ทุกคนเราต้องตัดสินที่ ulti นะครับคุณประมาทเกินนะคุณมาหานี่ map ที่ขึ้นอันแรกสุดเลยนะ อ่ะกูโดนแล้วป่ะเนี่ย อะไรคือ20 20 dropkick วะคืออะไรวะ เพื่ออะไรวะเฮ้ยได้ตีละมาเจอพลัง20ซีรีส์นี่เยโด เอามาหน่อย ฉัน ไม่โกรธอะไรแล้วเอาละมาละ Atomic Bomb เยโด อ๋อไอ้ท่าที่มันยืนแล้วกระโดดลงมาป่ะ เฮีย Unlimited Flex Work
なぜならばこれで終わりだからだ。KJ。
ไอ้เมื่อกี้แปลกๆว่ะคือเมื่อกี้มันทำแต่ชี้ป่ะ อะไรวะเนี่ย KJ ที่บ้านเรา ไปเลยไฟซีซั่นไปแล้ว
KJ 20。
เชโด มันทำเวอร์จังวะทุกคน ไม่ทำเวอร์เกินอ่ะ dropkick 20 20เพลงแบบ Roblox เยโร20 dropkick ไอ้เหี้ยบินไปนู่นเลยไอ้เหี้ยฮาเกินไอ้ท่าไม่เต้นแบบ บ้านเรามี KJ เวอร์ชันประหยัดนะลูกแต่นี่คือ map ที่คนเล่นเยอะสุดนะทุกคนคุณบอก map กาก KJ นี่เล่นเยอะสุดนะครับทำไปเล่นไปฮัลโหล